โอ้เห็นถึงความแตกต่างเลยอะค่ะ มาดูเลยนะคะว่าจะละลายยังไง ไม่ดำเลยอะแล้วก็เร็วด้วย มีไส้แบบนี้เลย
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวช
หยุดก่อน ทำอะไรกันอะ ทำอะไรกันอยู่อะ
ทำกับข้าวครับ
อยากโดนช้อนแกงเหรอ
ใช่ครับ
อ้าว <laughs> โอเคเดี๋ยวนี้นะคะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับช่องสามหมูซ่า channel นะคะ วันนี้นะคะ อยากโดนช้อนแกง ใช่ไหมเนี่ย มีอุปกรณ์มาเยอะเลย อยากโดนช้อนแกงแน่ๆเลย ทำไมมีลูกโลกด้วยอ่ะ อันนี้เป็นเยลลี่อะไรเอ่ย
ลูกโลก
ลูกโลก
ปลอม
ปลอม เพราะว่ามีสีแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่สีคนละสี
ดูสีแบบเข้มมากจากที่เราเคยกินนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าของจริงเป็นยังไงอยู่ในกล่องนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วครับ
แกะออกมาเล
ของจริงไงครับ
ย อยากรู้ใช่ไหมคะว่าของจริงกับของปลอมเป็นยังไงเพราะเรายังไม่เคยเอามาเทียบกันเลย
กันไกร
หนูรู้มันเป็น
เด็กๆห้ามใช้กรรไกรครับ
เด็กๆห้ามใช้กรรไกรเองนะคะ
แต่หนูรู้
เพราะว่าเราเลือดไหล
มันเป็นของ
เดี๋ยวเลือดไหลใช่ไหมคะ
แต่หนูรู้มันเป็นของจริง
รู้ได้ไงอ่ะ
หนูรู้
เพราะแม่บอก
มีข้อสังเกตยังไงอ่ะ
แม่บอกครับแม่บอกครับ
ในกล่องนะคะ แม่เพิ่งสั่งมาเลยนะคะ
เฮ้ย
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 เฮ้ย อะไรคะ
มีหัวใจแถมมา
เขามีแถมยางลบที่เป็นรูปหัวใจมาให้ด้วย
หัวใจยังลบ แต่หนูเอาเป็นเหยียบหัวให้เพื่อนดู แต่หนูเอา
นี่ไงโทรลี่มีโทรลี่
แล้วก็ โทรี่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวแกะออกมาเลยนะคะ
ใช่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มาเทียบกับในตะกร้าของเราเลย ในตะกร้าเราไม่มียี่ห้อ
นี่ไงอยากได้มานานแล้ว
อ๋อ อยากได้นี้มานานแล้ว เอามาทำอะไรอ่ะ
เอามาบีบเล่นครับ
เอามาบีบเล่นนะคะ เราจะมาดูกันเลยนะคะ ถึงความแตกต่างนะคะ ระหว่างของจริงและของปลอมนะคะ
นี่ครับ
พี่โตถือมาคู่กันเลยนะคะ
นี่ เนี่ยมันเป็นไง
ของจริงที่เขียนว่าทอรี่นะคะ
แผนที่เขาจะใหญ่กว่าโทรี่อ่ะ
แผนที่เขาจะใหญ่กว่า แล้วกลับอีกแถบหนึ่ง แผนที่โลกไม่เหมือนกัน โลกหนึ่งใบไม่เหมือนกัน
ใช่ เพราะอันนี้มีขั้วโลกเหนืออันนี้ไม่มีเลย
อันนี้ไม่มีขั้วโลกเหนือใช่ไหม
ใช่อันนี้มี
อันนี้มีขั้วโลกเหนือคือตรงสีขาวๆทางนี้นะคะ แล้วก็ของปลอมกับของจริงนะคะ สังเกตนะคะ อันนี้ไส้เขาแบบ ละลายแล้วใช่ไหมพี่โต้
ใช่
ละลายเลยมีรอยโบไปเลยอะเห็นไหม
มันบุกมาเลย อุกกาบาตชนโลก
ทีนี้ เราอยากรู้ว่าเวลาแกะแตกต่างกันไหม พี่โต้ลองแกะของจริงแล้วให้พ่อลองแกะของปลอมสิ
อ๋อ เอาพ่อแกะของปลอมนะของปลอมแกะยากนะพี่แกะไม่ได้
เดี๋ยวให้พ่อแกะของปลอมก่อนเลย เรามาดูของปลอมก่อนเลยนะ
พ่อดูของปลอมก่อน
กาวแน่นมาก
มันจะแกะยากมากถ้าเป็นของปลอม อึ๊บ
เล็บฉีกอะบอกนะ
ที่แม่บอกให้พ่อแกะของปลอมเพราะว่าแม่เคยแกะเยลลี่ตาแล้ว เล็บฉีก
ใส่กาวแน่นมาก
ได้ไหม ถ้าไม่ได้เอากรรไกรพ่อ เนื่องจากแกะยากมากนะคะ เราต้องใช้กรรไกรช่วยด้วยนะคะ
มันมีไส้ไหม
ก็จะมาดูเลย
ของปลอม
น่ากิน
น่ากินแต่กินไม่ได้นะคะ
กินก็ได้ เอ้ย เป็นลูกเงี้ย
เรามาดูของที่มียี่ห้อกันเลยนะคะ โอ้ เห็นถึงความแตกต่างเลยอะค่ะ
ใช่ อันนี้เนียนเนียนกว่า
อันเนื้อเนียนมากแล้วก็มันวาวๆนะ ส่วนอันนี้นะคะ แบบสีแบบเหมือนแบบผสมไม่ลงตัว
น่า ดูน่ากลัวน่ากลัวไม่รู้
แล้วก็ดูสิ โบเป็นหลุมอุกกาบาตเลยอะ
โดนอุกกาบาตชน
แล้วก็พี่โต้ลองจิ้มดูซิว่าแตกต่างกันไหม
อ๋อ อันนี้แข็งกว่า
อันนี้แข็ง
อันนี้ดูนุ่มกว่า
อันนี้เด้งดึงๆใช่ไหม ดมกิน ดมกิน
อันนี้เหมือนบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ครั้งก่อนไงมันอันเนี้ยเหมือนบลูเบอร์รี่ครั้งก่อน
ส่วนอันนี้
อันนี้เหม็นจัง
ไม่เห็นเหรอ เราลองให้น้องหอมดมสิ
มันเป็นบ
น้องหอมดม
ลูเบอร์รี่แรงมากอ่ะสอง
เราจะเอาออกมานะคะ แล้วก็เอามาใส่นะคะของพี่โตนะคะ
อย่างเยอะแล้ว
จะเป็นของที่มียี่ห้อนะคะ
ใช่
เอามาใส่แล้วจะให้คุณพ่อนะคะ
อยากใส่ด้วย
ลองจุดไฟนะคะ
ปุ๊บ
นี่นะครับ
แถบขวามือเป็นของที่ไม่มียี่ห้อ อันนี้ที่เป็นขีดๆริ้วๆอะจะเป็นของปลอม
ใช่ แต่อันที่เป็นเนียนๆเลยอ่ะเป็นของจริง เอาลนเลยเอาลนไปเลย
นี่ดูสิดูสิ
เอาลนไปเลยเฮ้ยไม่
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมไม่เลยจัง
อันเนี้ย ไม่ดำเลยอะแล้วก็เร็วด้วย
แป๊บเดียวเองเพิ่งโดนเองสะกิดเลยอ่ะ
โอ้
สะกิดขึ้น ไม่แล้วอ่ะ
เป็นไงอะ
โอ้สะกิดก็ไม่แล้ว
เอา
เอาพ่อลองของโทรี่บ้าง
แม่
โทรี่ลอง
พอดีไม่ได้นี่เลย
เดี๋ยวจะมาดูกันเลย
เฮ้ยโทรี่กลายเป็นขาวอ้าวโทรี่ไม่ไหม้เลยอ่ะโทรี่
โทรี่ไม่ไหม้อะ
เขาเยี่ยม
โทรี่ทนอ่ะ
พอดีทนมาก
สรุปอันไหนของจริงของปลอมเนี่ย
อืมไม่ไหม้นะ
ไม่ไหม้อ่ะ
ไม่ยากอ่ะ
แต่นี้มันไม่อะ ทำงาน
ไม่ไหม้ดำอ่ะ แค่แบบละลายละลายไปใช่ไหม
ละลายไป
นี่โดนแป๊บเดียว
ส่วนของปลอมเป็นแบบนี้เลย
คุณแม่ครับ
ปึ๊บโดนแป๊บเดียวไหม้เลยอ่ะดำปิดปีเลยอ่ะ
แต่ดูนี่สิมันแค่ไม่ดำมากเนี่ย
ดูดิค่อยๆละลายไปเลยอ่ะ
นั่นแหละ ไหม้อย่างเดียวเลยอ่ะของปลอมอ่ะ ของปลอมไหม้
ไหม้อย่างเดียวไม่มีการละลาย
ไม่เกรียมอ่ะ
โอ
เป็นนิโกเลยอ่ะ
้
มันเหมือนไอติมเลย
อยากรู้ว่าไส้มันละลายไหม
ไส้ละลายแล้ว
แต่ว่าไส้จะต้องทำให้ไหม้ให้ได้
แม่ดู
น่าจะระเหยนะไม่ไหม้หรอก
อุ้ยเดือดพุดๆเลยอะ ไส้เดือดไส้เดือด ไส้ไหลแล้วอะพี่โต้
โอ้
โอ้ย
พี่ใช้ปานเพลิง
ละลายหมดเลย
กระบวนท่าที่9เพลิงชำระล้าง
แล้วก็การทำแบบนี้นะคะขั้นตอนนี้นะคะไม่สมควรทำเองใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นอันตรายนะคะ
ใช่ไฟ
เป็นการใช้ไฟเนาะอันนี้ก็เลยให้คุณพ่อนะคะเป็นคนทำนะคะ
เนี่ยอาจจะไหม้อย่างนี้เลยอ่ะ
น้องๆห้ามทำเองนะคะ
เนี่ยบางทีอาจจะโดนแล้วไหม้อย่างนี้เลย
แม่ครับดูนี่สิมันตรงเนี้ยสีฟ้าฟ้ามันเหมือนไอติมเลย
เหนียวเหมือนพลาสติกเลยนะ
อันไหนเหนียว
ไม่รู้
นี่
ของปลอมพ่อจับของปลอมไป
ปุ๊
วาย
โอ้เช็ดได้
โอ
แม่ครับดูนี่สิตรงสีฟ้าที่มันลายๆมันเหมือนไอติ
้ ร้อนนะน่ะ
ทำไมมัน
มเลย
เหมือนไอติมเลยใช่ไหม
ยืดยืดแล้วเนาะ
ยืด
ก็เป็นเยลลี่ไง แล้วคล้ายๆมาร์ชเมลโล่ไงมาร์ชเมลโล่ตอนเอาไปย่างอ่ะก็จะเป็นแบบเนี้ย
มันละลายแล้วยืดมาก แล้วก็จู่ๆก็แข็ง ดู
มาดูเลยค่ะตอนนี้นะคะคุณพ่อนะคะกำลังจะทำการละลายเยลลี่ลูกโลกแล้วนะคะที่ไม่มียี่ห้อนะคะ
ระเบิดเลย
มาดูเลยนะคะว่าจะละลายยังไงจะเป็นยังไงบ้างนะน้ำ
มันละลายแล้วว่า
ละลาย
ละลายไหม
ละลายกลายเป็นน้ำไปซะ
น้ำอะ
ละลายกลายเป็นน้ำเลยเหรอ
น้ำคิดว่ามันละลายละ น้ำคิดว่ามันละลายลายเหมือนกัน
แล้วมีไส้ออกมาไหม
มี เอ้ยมันละลายแล้วมันละลายแล้วแม่
ละลายแล้ว
อ๋อละลายละละลายละ
อันนึง
เห็นไหมลูกนี่นี่นี่
โลกเราจะละลายแล้วนะคะ
ทำไมก็ไม่
ตอนนี้โลกร้อนมากเลย
วันสิ้นสุดของโลก
โอ้ยโลกจะดับไหมเนี่ยพ่อเอาโลกมา
มันไอติมเหรอ
วันสิ้นโลกลูก
ทำลาย
มี10 โล3 ลูก
โลกละลายแล้วอะ
มี โล กเยอะมากเลย
โอ้ my god
โลกโดนความ
เออ
ไม่เห็น
ร้อน
ไส้แตกมี
มีไส้เลย
นี่ไงไส้เริ่มแตกออกมา
ไส้
ไส้มีน้อยมากเลยนะ
ไส้น้อยใช่ไหม
แต่ของจริงอะไส้เยอะอยู่
เป็นเหมือนคล้ายๆ
จับ
มันน้ำเลย
โฟมฟองอะไรสักอย่างเลยใช่ไหม
ใช่
มันน้ำเลย
เป็นน้ำแล้ว
แต่ไฟมันไม่มีเลย
ไม่มีไส้ออกมาให้เห็นมันผสมไปหมดแล้ว
แม่มันเหมือนน้ำเลย
แล้วถ้าเกิดเราเอาไป
เหมือนน้ำเลยเหรอลูก
เหมือนน้ำทะเล
ถ้าเราเอาไปแช่อะ
รอเหมือนน้ำทะเลเลยเหรอครับ
ทะเล น้ำเค็มเหรอ
น้ำเค็มไม่ใช่แล้วอันเนี้ยน้ำร้อนแล้วตอนเนี้ย ร้อนมากเลย
เอาไปแช่ตู้ฟิตได้ไหม
ปิดได้ยัง
อ่ะเราปิดเลยดีกว่าเนาะตอนนี้ละลายเรียบร้อยหมดแล้ว โอเค
ร้อนจัง
เราก็ทำการเหมือนทดลองวิทยาศาสตร์เลยนะ
โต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 
แม่ดูดิ
เดี๋ยวเรารอตอนมันเย็นเนาะว่าจะเป็นยังไงโอเคไหม จะเย็นแล้วก็จับตัวยังไง ว้าวหยดติ๊งๆเลย
เหมือนไอติมเลย
เริ่มแห้งแล้วใช่ไหมพี่โต
ใช่ครับมันเป็นแบบฝอยๆเลยอะ
เป็นนี่เลยอ่ะเป็นแบบใยแมงมุมเลยอ่ะ
ไปแม่ง
ดูสิเป็นใยแมงมุมเลยพี่โต แห้งแล้วอ่ะ นี่เห็นไหม ยืดเลยอ่ะ
แข็งโป๊กอะ
เราทำลายเยลลี่ลูกโลกเรียบร้อยหมดแล้วนะคะโลกเรียบร้อยหมดแล้วนะคะตอนนี้
แล้วทำรถจดนะ
ทำไมนะ
ตนะจดนะ
ต้นน้ำตดมาต้นน้ำแย่งซีนแม่ใช่ไหม ต้นน้ำกบเสียงแม่อีกคือว่าตอนนี้นะคะเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็ที่เหลือนะคะก็จะเป็นที่มียี่ห้อแต่ว่า
ไม่มีวันเดือนปีเกิด
การที่มียี่ห้ออย่างเดียว มันก็ไม่ชัดเจนใช่ไหมครับ ใครผลิตที่ไหน และจะยังแท้จริงหรือเปล่าแม่ก็จะไม่ให้พวกเรากินนะแต่ว่าแม่จะให้พ่อนะ
พ่อทดสอบ
ทดสอบคนเดียวก่อนแล้วกัน
พ่อหรอ
เพราะว่าพ่อโตแล้วแล้วก็ไม่แนะนำให้ทานแบบที่ไม่มีวันเดือนปีที่ผลิตเนาะ
พ่อย่อยดี พ่อเป็นคนย่อยดี
เสร็จพ่อ
เดี๋ยวลองคุณพ่อนะคะ
พ่อลองดูสิมันเป็นบลูเบอร์รี่นะเคยกินอยู่หนูเคยกินแค่วันเดียว
คุณพ่อเป็น
เคยกินแค่ลูกเดียว
คุณพ่อ
แต่หนูอ่ะเคยกินสองวัน โอ้ my god ใช่ ใช่ค่ะ
อือหือ
ใช่ดำพ่อ ใช่ม่วงไม่ดำ
เป็นไงบ้างพ่อ
พ่ออะไร
คือถ้าเกิดว่าของที่แบบดีๆอ่ะจะกินคล้ายๆมัชเมลโล่ข้างนอกนิ่มๆ
นิ่ม ไส้
แต่ถ้าเกิดของปลอม
เปรี้ยว
เปรี้ยว ลองฉีกอีกเหรอพ่อ
มาฉีกดูไส้
อันนี้เนียนกินหรือเปล่า
เนียนกินหรือเปล่า
น่าจะเนียนกินแล้วล่ะ
ให้ดูไส้ไง ว่าไส้เยอะไหม
อ่ะ นี
แต่ไส้
่
เยอะกว่าของปลอมนะเห็นเมื่อกี้ตอนพ่อกัดอ่ะ
ดูไส้
เฮ้ยเห็นไส้อะไส้ห่ออยู่ไส้ม่วง
อ๋อไส้ก็มีนะ
นี่ไส้เป็นแบบนี้เลย สำหรับวันนี้นะคะสามหมูซ่าก็อดกินใช่ไหมคะเนื่องจากว่าอะไรพี่โต้
แม่ไม่ให้กิน
เดี๋ยวปวดท้อง
แม่ไม่ให้กิน เพราะว่า
ไม่มีวันเดือนที่ผลิต
ไม่มีวันเดือนปีและสถานที่ผลิตวันหมดอายุก็ไม่มีบอกถึงจะบอกว่าเป็นของแท้ใช่ไหมแต่ว่าแม่ก็ไม่สามารถแน่ใจได้แม่ก็เลยให้คุณพ่อนะคะเป็นหนูทดลองไม่ได้เป็นคนทดลองเป็นหมูทดลองในครั้งนี้นะคะรอดูว่าคุณพ่อจะปวดท้องหรือเปล่า
วัน
โอเคไหมงั้นพวกเรานะคะต้องขอตัวลาทุกคนก่อนใช่ไหมคะอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะคะกดติดตามแล้วอย่าลืมอะไรคะน้องหอม
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้คลิปใหม่ๆนะครับบ๊าย
กระดิ่ง ครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดความสนุกของพวกเรานะคะบ๊ายบาย
บาย
มาค่ะ